ทุกชีวิตทุกรูปทุกนามไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาไทย แต่ถ้ามองในอีกมุมของพุทธศาสนาเขาเหล่านั้นถือว่าเป็นคนที่มีหัวจิตหัวใจ ก็สามารถพัฒนาดวงจิตของตนเองนั้นให้ เติบโตได้ในพัฒนาการเหล่านั้นนะครับ เพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยจะไม่ได้กีดกันศาสนาอื่นนะครับ เพราะว่า เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลก ที่ต้องพัฒนาการ ว่าชีวิตหมายถึงกายกับใจบวกกันถึงจะเป็นชีวิตได้นะครับ <coughs> ใน วิทยาศาสตร์ก็มีนะครับท่านที่เก่งๆทางโลกทางด้านการประดิษฐ์คิดค้นแล้วก็ ยังกลับมาศึกษาสนใจพุทธศาสนาอย่าง อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้ค้นพบสูตรปรมาณูนี่ ก็ยังได้กล่าวถึงพุทธศาสนาว่า ถ้าหาก ยังมีศาสนาที่จะรอดพ้นอยู่คู่กับสังคม คู่กับพัฒนาการของสังคมไปได้อย่างไม่ขัดเขินนี่ เขาก็สันนิษฐานว่าพุทธศาสนานี่แหละจะไปได้อย่างงดงามเลย ที่จะพัฒนาสังคมนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนักประดิษฐ์ยุคสมัยใหม่นะครับ <coughs> ก็คือ สตีฟ จ็อบส์ อันนี้พอจิตวุ่นวายหน่อยเขาก็ เคยมาที่อินเดียนะครับแล้วก็มาฝึกจิตมาฝึกกรรมฐาน ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับแล้วก็กลับไปพัฒนางานประดิษฐ์คิดค้นของเขา จนสามารถทำให้การรู้การตื่นการเบิกบานของเขานี่ มองทะลุในงานประดิษฐ์คิดค้นเหล่านั้นได้นะครับ วันนี้ก็จะ <coughs> มา <coughs> นำเสนอบทกวีชิ้นหนึ่ง ของ พุทธศาสนาซึ่งเป็น รากฐานอยู่เบื้องหลังนะครับทำให้เกิด บทกวีชิ้นนี้ขึ้นมาชื่อว่าพุทธจิต พุทธะในที่นี้ <coughs> ไม่ได้หมายถึงบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ ชื่อว่าสิทธัตถะ แต่หมายถึงอีกมุมมองหนึ่งซึ่งใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ในความหมายที่ว่าพุทธะหรือโพธินี่ก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หมายถึงดวงจิตของมนุษย์เราทุกคนทุกรูปทุกนาม ไม่ว่าจะเป็นคนนับถือศาสนาใดก็ตามต้องมีพุทธะอยู่ในตัว คือกล้าของ ดวงจิตนะ สามารถเติบโตให้เป็นต้นไม้ใหญ่ได้นะครับ กล้าแห่งการรู้การตื่น การเบิกบานนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเส้นทางสายสำคัญของทุกชีวิต <coughs> ซึ่งหลายๆคนเริ่มมองเห็นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่กล้าลงไปเดินจนสุดสาย อาจจะกลัวไปนิพพานหรือเปล่า <laughs> กลัวตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเห็นก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า เป็นเส้นทางที่ลึกลับและก็มั่นคงอีกสายหนึ่งที่จะนำ ชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีว่างั้นเถอะนะครับ หันมาฟังดูว่า พุทธจิตนี้เป็นอย่างไร พุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มีสติรอบด้านสะอาดสะอ้านใส เพ่งพินิจสรรพสิ่งที่เป็นไป วิจารณญาณภายในรู้ไตร่ตรอง อวิชชามืดมิดที่ปิดอยู่ ม่านฤดีคลี่ดูแสงผุดผ่อง ป <coughs> ลุกตัวเองตื่นจากหลับไม่กลับมอง ออกจากถ้ำขุมทองไร้เยื่อใย หงายดวงจิตที่ถลำนอนคว่ำอยู่ หันรับรู้ เปิดอุรารับฟ้าใหม่ วิ่งตามโลกภายนอกอันกว้างไกล แต่หัวใจดวงเดียวไม่เหลียวแล มิจฉาทิฏฐิเข้ายึดจึงมืดบอด ปิดกั้นแสงตลอดไม่แยแส เดินเข้าถ้ำลึกไกลในดวงแด พุทธจิตช่วยแก้ แลเห็นทาง ชนทุกชาติล้วนมีธาตุแห่งพุทธ เป็นดอกบัวผ่องผุดรับแสงสว่าง สลัดเงาอวิชชาให้เลือนจาง ดอกบัวบานสล่างชูช่องาม ทุกดวงใจซ่อนไว้พุทธภาวะ พร้อมสลัดโลกิยะเดินฝ่าข้าม มหาบุรุษ ทิ้งรอยให้ติดตาม ทุกชีวิตหลีกขวากหนามเดินตามรอย